นี่ละีอยก็โดตบลอกดอกเวกที่นองพกอดีกว่าเดเมุปาีพื่อคนนาสมารทิดกอดพชนีิตั้คยมาร์เพล่ะยามมาเลทิกลนี่วะาออทีชิลลเาบาียูทิกลนี่แต่ช่งเกลานก็เปิดปรดอลเนาะอะเนี่ยจะใหแต่แดกสอดเลือกิกลนี่ว้าว่าเคยวิตัสูสมุกเกาดอกว่นองพกอดีกว่าเดเม่าะแต่สอขาเยจะผาบเลว่าอยผ่พนนอที่บา nạc cái <laughs> mê bút ti bút ta ba, đôi bác, ti ta xuống no. Qué, ra là, là, cho, tè, nọ, no. Tè, c'lo, nó có được, ba, ha, đây đọ, là ta, phốt ti phô Tè, mi, nha, có de, ta, ti, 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 เลข่าวสดอตักสอเนาะอคนทีเน so ี่ยอคนตอนเนี่ยปกลืไม่ได้ดีเนแต่ว่าที่เชกอก็เชื่อกลัวาดมาเนาะแต่ว่าไปยอมสูอ๋อถาว่าดือเม่ตาขาดปลือกเว้ยกรินนี่ลาเไม่เขีนี่เนาะเนาแต่ว่าเนาะดอแต่สุดั้เยเนี่ยก็โดนท่อร์เกอถูชดมาเน ပတ္တရီလည်းတော့ပေါ်ရဆူဆူရသစ်ဖ ाने နော်ဒတကစောပဖလာဝဒနဲ့ကလောခလီနဲ့လောမအနောက်ကြီးရတဲ့သိညာပါရသောမဲတမဲတကရာခိရှိပါလေကဘာမဲရဲ့ရှိတာပ่านရတော့နော်ကဘာမဲတကရာခိရှိနော်ဟဲလောတဲ့ဝဒလေကော့ချော့တဲ့ပူတဲ့ကဒါနော်ဒောဖွာကော့ချော့တဲ့ပိုလကေမတသစ်ဖ ाने ตูกปลิดืพเวตาโกมานาานี้ตต์เนาะแกเอาไว้ได้ีนยแม่ขดตโตตาก็แหลกกว่าเลยตากก็่องปะพาราแวนนอสติดีแล่นา่ะกวยลาติไว้ได้แต่เดตชิดต่ตเซราคิดโดคิดชิจัวว่าละอามีลลมันชายวอลปัญญาเมทิปูนตะกันเนี้ยเม่เว้ไดตัวสอตว่าเลยตวอเพล,ปปลก่อเวมีเลมมาเข่อส้ม อาขอมโย่ตกอชิตาตวนเนาะโอเวเพ่หมกจำแปงเมืองแม่ฮ้องสอนเนาะเอาเวลได้เพแม่ห้องสอนตาเราตาเกลียดหลาะแต่เวลได้เนาะดอาเว้ป้าพลาทวเวก็พดทวเเลก็ชาขู่เนาะเพ่อาตัชีเพมยัเน่แต่บ้าเป่ยเวก็ชาโูเนตานี่แกตัวจว่าเรื่องเนี่ยมาเตอร์รอบเรืองเน่ยพได้ยืนเนาะ ดีเวเวาแพ้ตาชอว็ต้องคืนนารีตุลานารีศีน่ผู้กินเนตาดึกแก่ช่วสาเลูประยอดสูงกว่าทั้ตาลกลค่ะเนค่ยดอสเมืองเอาเวลาเนี่ยประยัดสูกเลยลอะอย่าชงมดนแล้วก็วนี่เลยทอดกันล้ไม่ไม่ดีนี่ด้เนาะอ๋อเข้าไนีเดีเวาน ตารอจะบางละมุงหนอลบวิดีโอเสะบะมิละขอกว่าเปกฉีกเคละละนะตามแต่กว่าวิดีโอจะดูจะมาหนอดอเตเว่เฟตาดุท่อเวขีกะปานเลเนฉุฉุปุกปัวเชะตอนเนกโลคาดอคลิ่เว่เวดอเลพูดขอหลอสัญญาหนอกิบะเวดอแมอะอเป่มามาเลเป่มอมอเลสัญญาบะเฮลอเตเวดอลอกว่าจ่อเต็ดกะปาอีเฮลอกว่า ดูโปรปว่าซวโปรอปิยมาตาอัลเลาะห์เดวดาหนอแพบ้านห้วยมะเขือโซมเนี่ยตลอดตลอดเนี่ยป่ารออมิยานิเดคาเฟออวรากสัววราแต่ปอยชิตากดาเยอะเนาะสารบนี่เนี่ยเทวดาเกราเวตลอปลิลอปูลอปว่าแลแลกตวแลปิยมาตาเดบูลบาแฟอัลโลลาฟาเดออดคอกปาตาดือเกราส่1เนาะ တပ်လို့လတ်တဲ့ရေပေါ့တော့မင်းလာ။စိကလာကေဖော်နော်။ဘုန်းကလေတပတ်တူပတ်ထိကွာနော်တကပါတေဗဒ။လောတဲတာလောနေဘာပဲတားလောပြာဒူပတ်ပေါ်ဘွာဖွာကောအတဝ်အလ္လာ။ဒီလက်ဒီလော့ဂင်နိတေဗဒတာဂေတခိုင်းဤနိ။အာ။음။တေဗဒနော်ဂျာလက်ဂျာလောနေ။ ปัวธิโปโกโพหรือกจเต้กับป่านี่เทวดาหนออัดโดพาวเรคลิปวิดีโออิเล็กโทรเคลียร์ลอตเต้เนี่ยฟ้าขึ้นเหนือหลอหนอพอบูหลอดเทวดาหนอแค่นี้ปะเลยปัวสุวะเวตตะบะบุขัวลอเดตะกอชิตากรแค่ตะลอตะลือนี่หนอกูดานี่อะกูดานี่ตะคุกะตะดอสะเดฉิกอลาเมซือนี่ เวดาเลนึกดอกมาคว้าคมนเล่นึกีเวตาบมจบเเตะอะไบ้าเตมาตืวนเนาะดงตักซเนียปาพราโกดเวดาดีอีเนาะตักซิณเนี่ยเนาะปาพาราโกดเวดาคนน่าอับเลอกันยนกับเอกริีกับปากเนาะเคเอเนาะ แต่ว่าได้เรอเราปุกยเน่ประโยออ์สูเนี่ยเอาไว้่าอาฮกวอลล์เนี่ยไม่เวตไล้เอเอาเอาเวฟนาเนี่เก็เกิดดุมัลเรอเนาะดอวเวขาวเว้ได้ต่เรล่ะอับบุลอสาฟิค้าเนาะเดี๋ยวแต่ว่าเป็นค่ายเก่าของท่าเมียนมาแต่ตรอจะต่อเนี่ยนะเดีวเวฟที่อาเวดเมเวดประโยชน์สุกเลยลราหลีลาเดอ ကရီနီနဲ့ထောဝဲသားနှင်းလိုနော်ကရီနီနဲ့ထောဝဲသားနှင်းနဲ့နော်ကရီနီခေါနူဝဲဒါလောအဝဲဒါတကတုတ်ဆေနေအပူနဲ့မဝဲဒါပရောစုကလောလောထောဝဲဒါအမီလမငံတဒိလောခေါနော်ဘတ်တာကဘွမ်းမာလာစုပါစုကလောလောဘူလောဗာဖိနေတတော်နေနော်အဝဲဒါဟိလဝဲတကလူးလော มาไปทอตัวลัเนี่พแคชีดฟอ่คยนไ้ตาดูท่อไว้ได้เดปวดลเอาเลยอยกอระปาเนาะโดนในบ้าไปเตะอะไรตาตาปลีวตาผื่นัอแต่ไม่ระบาโรบาฉีดนโบาเดอโาโคลีนเนี่ยหราเตะไปตะเ่อเลยอยกคอระกปลาเนาตากส้นเนเตะไดิเนดนอาสามมือเนาะไข้สามมือดนสามมือกระเจ้าสามมือกไว้ได้เนาะเวเว้เซว อากาศจอ้โดอเตเวดาประยชน์สุเนี่ยแค่สุขลักสามเมือเนี่ยมาตูเวดาโกลนว่าเลืเนี่ยแต่ก็ยาคิชิม,มามากลัวเราไว้น่ะอุณนพอร้อยยี่สิบเนอะิโคเนาะโดคุชิม,มามาาาาะโคอ,อ,อ,อเวดาหนาปลอทอร์จเนาะแท้ทอทเวดา ทอเเวดาอเลเวดาเนี่ยบูเวดาเดกยกก่เชเิญเลยอแต่เด็กเวด้า拿พด้าเอาไว้ตัววขม่เคส่งเนี่อ่อคนนั้ี่เนี่นนนยเอา,า,าเวดาไมตัวสับกตาป้าพ่าเกล้ก็าช่าหุตาละเกิท้อสิผ้าหนาเดอเวเนตาดึกอเรลก็ดนเวด้าสาสอนโดนดีก็เลยเอาเวก้าขาวลเวสานต่กรีนี่เด็กกูเนี่ยเกิดตาลอเลยกกว่าเวด้าต่อการโยน่หรอเนา เราปกติที่เริ่มกวาดลานนีเนาะเลยปต่ยละกรณีวันนึ้เราเดเนเนี่ยตาเราตากกลติดพรนเนาะคุณตเนี่อเวลาตัมือบาดออกชกวดอกาด้อยนะพดีต่อเลกให้ลูเนีกตาลอตักกลติดพันเนาะตักขาก็ตังบอกว่าไม่เวมเวะอาตาช่วาลยกรณี กรณียก็เชือตับก็ตับประเชอยูด้วยตับก็ตประเชอแต่วลาดินเนี่ยไอ้นนันเปยออสศเนี่ยอเวดาทานโอรนอเปียออาูอเมเลเจตคุยเนี่ยโดเซสนุยนี่ยเอาเวดาไปกะเตะยัเอาเวสุเวตาดูลผเนาะ အကူတနဲ့တကလူလော်လည်းကပဟဲရူနေတီဝဲဒဒော်တကာဒီပါလကဘောယူရဲဟဲမတ်ချောကြေနော်အဝဲစနာတခါနဲ့လို့နဲတဲမဲပါနဲ့တမဲလအကမ္မကရိနီယကမ္မကညော့တတ်သူပဲသံမှုဒိုတနော်ပါနော်ဒော်ကရိနီနဲသော်လည်းပစိန့်ပပတ်တိညာနဲ့အဝဲဒအို့ဒပဒပူရက်ပတဲရလားပဂျောကလူလာမဲဖီဒီအက်တဒူးနေနော်အာရတာဖိနေဗဂျရတတက်စီပါ เอเมดดูเวเนี่ยตเนี่ยดูทักษอดูตัปาที่เราเชเวดีบะเนาะแต่เวาดาดินเน่อ๋อแต่ัตกซะเนี่ยปลพลาเราเวด้าแล้อาซูเวด้าติดผ้าเนี่ยไปยอดสูงแล้ว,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 วลี้คุยเวด้าล้ห้อกวอลอกเสกเลยล้เนี่เอาไว้ล็ปพูดเาแก่สักเด้อสกเลอแล้วก็เวดอยสามเมืองแล้วอยู่ด้ก็เสกเนาะ อากานี่นะเอาไว้โดนเวตากิตาบ้างทอเดตาสุตากูเวเน่ก็เชืเนี่ยอาทอจะไม่รอคอากาศเนี่ยะตาดูเนี่ยแก่ทอเวด้วโลซับพตัดปลื้ดนเนี่ยนะคือมานทาดิทอ้เลรปูอดไปแล้วไปเลู่อไปทัู้เวซ์นะตัที่พะกตัวอุบะตัดต้นไมอุบะเด็กๆบ้านดูเนี่ยอ๋อบ้านดูน takudapɔ tasa lɔblɔ mitala are dodo ma ni la ɔnɔ fotani ɛ pɛtɛ di le nɔ. fɛnɛnahu kanyɔ ɛtabado ba ti la pɛsɛ àti nuba fɛnɛnahu kɛrini ɛtabado ba ti la pɛsɛ àti nuba mɛmɛ lɛ fɛnɛnahu la ado tamana tɔni fi yɔta lɔri ma ta bàtà mutse fo dɔwɛsi nɔ. awɔnawani dzeketɛ kɛtɛkɛ ma ko ɛyi la awɔnawani mita kesɔ le tinya papaa ɔwɛda ɔwɔla kɔsɔ Bueno, casi yo pa' que...